สวัสดีครับ ลงทุนเรื่องง่าย Style Ice นะครับ วันนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกองทุนน้องใหม่ของค่ายบัวหลวงกันนะครับ เป็นกองทุนที่ลงทุนในอะไร ในกลุ่มอะไร ในประเทศอะไรนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกองทุนนี้พร้อมกันนะครับ ไปติดตามรับชมกันครับ มาครับ วันนี้เราจะพามารู้จักกองทุนน้องใหม่นะครับ ที่ชื่อว่า BUSALPHA นะครับ เป็นกองทุนของค่ายบัวหลวงนะครับ ซึ่งกองทุนนี้นะครับ เท่าที่ทราบข่าวมาจะเปิดขาย ไอ พี โอ สัปดาห์หน้านะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะครับ ตอนนี้ Fund Fact Sheet ที่เป็นหนังสือชี้ชวนยังไม่ออกมานะครับ แต่มันจะมีข้อมูลคร่าวๆของตัวกองทุนนี้ออกมา ให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปรีวิวกองทุนนี้กันก่อนนะครับ รวมไปถึงนะครับ เราจะไปดูกองทุนแม่นะครับ ของกองทุนนี้ที่เขาลงทุนอยู่แล้วนะครับ ว่าผลตอบแทนการลงทุนของกองทุนที่ BUSALPHA จะเอาไปลงทุน มีลักษณะเป็นยังไง เติบโตดีอยู่ไหม ไปเรียนรู้พร้อมกันครับ มาเริ่มแรกนะครับ ในตัวของตัว BUSALPHA ความเสี่ยงของกองอยู่ที่ระดับ หก จากความสูงสุดที่ แปด นะครับ ก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงที่ปกติทั่วไปสำหรับกองทุนที่ลงทุนในหุ้นนะครับ นโยบายนะครับหลักๆที่เขาเอาไปลงทุนนะครับ จะเป็นกองทุน Feeder Fund นะครับ จะเป็นเอาไปลงทุนในกองทุนแม่ที่ชื่อว่า เจ พี Morgan Fund ยู เอส Growth Fund ซึ่งเป็นกองทุนหลักนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะไปดูกองทุนตัวแม่กันนะครับ ซึ่งสัดส่วนที่เขาเอาไปลงทุนนะครับ ก็อยู่จะอยู่สักประมาณเกือบเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเป็นส่วนมากของกองทุนเนาะจะอยู่ลักษณะของแบบกองทุนนี้นะครับ และนโยบายหลักๆของตัว J เจ พี Morgan Fund เนี่ยครับ ก็น่าจะเป็นการลงทุนที่เป็นเชิงของ Active Management นะครับ คือเน้นการเติบโตที่มากกว่าตัวดัชนี Index นะครับ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของอาอาจจะมีการในเรื่องของการลงทุนในสินทรัพย์อื่นบ้างนะครับ ก็อาจจะมีของในหนังสือชี้ชวนฉบับเต็มลองลองดูออกมาดูกันอีกรอบหนึ่ง อันนี้เรามารีวิวคร่าวๆให้ฟังนะครับ ส่วนตัวนี้ดีหน่อยครับ จะมีในเรื่องของการจ่ายปันผลให้ปีละไม่เกิน สี่ ครั้ง ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติตามของกองทุนปันผลต่างประเทศส่วนใหญ่เนาะ ก็จะจ่ายไม่เกินปีละสี่ครั้งก็ตามไตรมาสเลย ปีหนึ่งมีสี่ไตรมาสก็ไตรมาสละครั้งละครั้งออกมานะครับ ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่เป็นกองทุนที่อยู่ในเกณฑ์ของการจ่ายปันผลที่ที่ดูน่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ รู้จักต่อของตัวกองทุน ยู เอส Alpha ยู เอส Alpha กัน นะครับว่า ลงทุนในอะไรกันบ้างนะครับ หลักๆเขาก็จะบอกครับว่ากองทุนนี้เอาไปลงทุนในประเทศของสหรัฐอเมริกา นะครับ ตัวมันก็บอกอยู่แล้วเนาะ ยู เอส Alpha นะครับทำไมสหรัฐอเมริกาถึงถึงดูน่าสนใจสำหรับกองทุนนี้ที่เขาเอาไปลงนะครับ ตามที่ ตัวที่เขาบอกมาคือ หนึ่ง สหรัฐเป็นผู้นำเศรษฐกิจโลกนะครับก็อย่างที่เพื่อนๆทราบเนาะ ที่ผ่านๆมาหลายๆปีหรือว่าหลายๆช่วงทศวรรษที่ผ่านมา อเมริกาก็คือเป็น ประเทศที่มีการบริโภครายใหญ่สุด ในในโลกนะครับ ทุกอย่างอเมริกาจะเป็นผู้บริโภคก็คือเป็นตลาดที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ เป็นผู้นำในเศรษฐกิจในด้านต่างๆ อย่างเช่นในเรื่องของตัวเทคโนโลยี หรือแม้กระทั่งในเรื่องของ การเงินอุตสาหกรรมอะไรใหม่ๆ ก็จะไปกระจุกตัวอยู่ที่ประเทศอเมริกาซะเป็นส่วนใหญ่ นะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งอย่างคือนวัตกรรมการออกมาใหม่ของเทคโนโลยีนะครับ ประเทศอเมริกาเนี่ยก็ถือว่ายังอยู่ใน ประเทศที่มีการพัฒนาใหม่ๆอยู่เรื่อยๆนะครับ อย่างที่สองนะครับที่เขามองว่าก็คือการฟื้นตัวครั้งใหญ่ของ ของอเมริกานะครับ อย่างที่เพื่อนๆทราบนะครับว่าด้วยประเทศอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่ พื้นที่ใหญ่ประชากรเยอะ นะครับ แล้วการติดเชื้อโควิดก็ได้รับการผลกระทบค่อนข้างหนักมากนะครับ แต่ด้วยความเป็นไปเนาะในช่วงของวิกฤตนะครับ เราก็จะเห็นว่าในอนาคตข้างหน้าถ้าสมมติ ประเทศอเมริกามีการฟื้นตัวหรือมีการกลับมาเปิดประเทศได้นะครับ ประเทศนี้ก็ถือว่ามีการแรงซื้อที่ค่อนข้างสูง การนำเข้าที่ค่อนข้างดีรวมไปถึงการที่ประชากรในประเทศเขาเนี่ยครับมี การอดกลั้นหรือการที่ไม่ได้เดินทางไม่ได้ใช้จ่ายอย่างเต็มที่ ก็ถือว่าเปิดประเทศมาปุ๊บเนี่ยครับอเมริกาก็จะมีการโฟลจากประชาชนค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีแรงกำลังซื้อที่ค่อนข้างสูง ก็ถือว่า อเมริกามีการฟื้นตัวที่ชัดเจนในอนาคตข้างหน้าที่เพื่อนๆน่าจะมองเห็นหลังจากถ้าโควิดมันหายไปนะครับ หรืออาจจะมีวัคซีนที่มาควบคุมโควิดได้ดี นะครับ หรือหรือแม้กระทั่งแผนกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆที่ โจไบเดนกำลัง เขาเรียกว่าอนุมัติ หรืออาจจะมีแผนใหม่ในอนาคตข้างหน้าเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจการ ฉีดเม็ดเงินในระบบ ก็ยังมองว่าอเมริกายังอยู่น่าสนใจ นะครับรวมไปถึง บริษัทจดทะเบียนต่างๆของในตลาดสหรัฐอเมริกานะครับมีการฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่งมีกำไรโตอย่างอย่างต่อเนื่องแม้ว่าในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิดนะครับผ่านมาบริษัทเหล่านี้ก็มีการโตอย่างต่อเนื่องอย่างแข็งแกร่งผลงบต่างๆที่ประกาศออกมาก็ถือว่าดี ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ อย่างที่สามอย่างที่อธิบายไปเนาะครับก็คือสหรัฐจะมีการเปิดเปิดเศรษฐกิจแน่นอนนะครับอย่างที่พูดไป ประชาประชาชนที่ไม่ได้เดินทางท่องเที่ยว อุตสาหกรรมที่ที่โดนปิดตัว ไม่ว่าธุรกิจอาหารธุรกิจโรงแรม การท่องเที่ยวสายการบิน ถ้ามีการกลับมาเปิดประเทศอีกปุ๊บเนี่ยครับทุกอย่างก็จะวิ่งกลับเข้าสหรัฐ ประชาชนออกมาใช้จ่าย ธุรกิจโรงแรมมีคนเข้าพักอาศัย การท่องเที่ยวประชากรจากประเทศอื่นๆวิ่งเข้าหาสหรัฐในการท่องเที่ยวนะครับ สายการบิน ทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศก็จะกลับมีมีการมาเปิดการทำการที่ค่อนข้างสมบูรณ์เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปิดมานะครับ ด้วยความที่เป็น ผู้บริโภครายใหญ่ของโลกเนาะ ทุกอย่างเศรษฐกิจน่าจะเกิดการเติบโตที่ค่อนข้างดีนะครับ ซึ่งเหมาะสำหรับตัว B Alpha ที่เขาจะเอาไปลงทุนในกลุ่มของสหรัฐอเมริกา นะครับ จุดเด่นของตัว B Alpha คือ BUSALPHA นะครับคืออะไรนะครับ กองทุนตัวนี้นะครับ เอาไปลงทุนในกลุ่มที่มีอัตราการ growth ที่ค่อนข้างดีนะครับ ไม่ว่าจะเกิดในอยู่ในช่วงของวิกฤตอะไรต่างๆนะครับ ตัวธุรกิจที่เขาไปลงทุนก็ถือว่าอยู่ในการเติบโตที่มีการ growth ต่อเนื่องต่อเนื่องนะครับ ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เขาออกมาก็ถือว่าออกมาอย่างดีอย่างดี มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆอยู่อย่างสม่ำเสมอ นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูนะครับในเรื่องของตัว BUSALPHA กันนะครับ ว่าเขาเอาไปลงทุนในกลุ่มหุ้นอะไรกันบ้าง นะครับ กลุ่มหุ้นหลักๆที่เขาเอาไปลงนะครับ มาดูในรายของ sector ก่อนเนาะ รายของ sector นะครับ หลักๆที่เขาเอาไปลงเลยก็จะเป็นในกลุ่มของเทคโนโลยีนะครับ แล้วก็ในเรื่องของสินค้าฟุ่มเฟือย นะครับ และเรื่องของอุตสาหกรรม แล้วก็ healthcare แล้วก็ financial นะครับ หลักๆเราเห็นให้เห็นในเรื่องของตัว top five sector ก่อนที่เขาเอาไปลงทุนนะครับ เพื่อ อ่ากลุ่ม top five เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างค่อนข้างน่าสนใจ นะครับ ค่อนข้างน่าสนใจเลยแหละนะครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดี แล้วก็ตลาดก็เป็นตลาดของหุ้นของสหรัฐก็อยู่หลักๆ ก็จะมีอยู่ในกลุ่มของกลุ่มหุ้นพวกนี้ค่อนข้างเยอะนะครับมูลค่าในตลาด นะครับ เทคโนโลยีก็คงยังคงเป็นกลุ่มที่ยังน่าสนใจนะครับ ตัวนี้ก็ให้สัดส่วนถึงประมาณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัว เจ พี Morgan นะครับ ที่เป็นกองทุนแม่ก็ยังมองว่า กลุ่มเทคโนโลยีกลุ่มนี้ยังมีโอกาสเติบโตที่ค่อนข้างดีก็เลยเทน้ำหนักไปในกลุ่มนี้ค่อนข้างเยอะ นะครับ กลุ่มในกลุ่มของสินค้าฟุ่มเฟือยก็เช่นกัน นะครับ กลุ่มนี้ก็ยังมองว่าถ้าสมมติการเปิดประเทศกลับมาในอนาคตกลุ่ม หุ้นใน sector นี้ครับจะมีการเติบโตที่ค่อนข้างดีเนาะ ประชากรใช้จ่ายเยอะนะครับ หุ้นกลุ่มนี้ก็จะจะได้รับผลดีด้วยในอนาคต นะครับ เรื่องในกลุ่มของ Healthcare ของ Financial ก็ตามนะครับ ในอนาคตข้างหน้าก็อาจจะมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ยานะครับ หรือพัฒนาวัคซีนเพื่อมากำจัดโควิดให้หมดไป หรืออาจจะระงับการแพร่ระบาดของโควิดได้ นะครับ Financial กลุ่มการเงินนะครับ ก็อนาคตถ้าสมมติเศรษฐกิจกลับมาดี ในภาคภายภาคหน้าเนาะการปรับขึ้นนโยบายของเฟดก็จะส่งผลดีต่อกลุ่มการเงินเหมือนกันนะครับ ธนาคารปล่อยกู้ ดอกเบี้ยก็สูงก็ได้รับผลผลดี ในเชิงของอนาคตข้างหน้า นะครับอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆของราย sector เนาะแล้วเราไปดูในกลุ่มหุ้นกันนะครับว่าตัว BUSALPHA เอาไปลง กลุ่มหุ้นอะไรกันบ้าง นะครับ หลักๆเลยที่เขาเอาไปลงทุน สิบ ตัว ขอเป็นอธิบายในเรื่องของ สิบ ตัวแรกก่อนนะครับ ก็มี Alphabet Apple Microsoft Facebook PayPal นะครับ Amazon Snap นะครับ แล้วก็ Morgan Stanley นะครับ พวกนี้นะครับชื่อหลักๆที่ ที่กล่าวมาหรืออยู่ในพอร์ตอ่าสิบอันดับแรกของตัว เจ พี Morgan นี่ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่เพื่อนๆนักลงทุนน่าจะ คุ้นหูเอ้ยคุ้นหู คุ้นชื่อกันบ้างนะครับว่า ว่าเป็นตัวอะไรลงทุนในอะไรเทคโนโลยีอะไรกันบ้างนะครับ ซึ่งยังมองว่าในอนาคตข้างหน้ากลุ่มพวกนี้ก็ยังเป็นกลุ่มหุ้นที่ที่น่าสนใจนะครับ ก็ถือว่า โอกาสการเติบโตในการลงทุนในหุ้นกลุ่มนี้ยังมีโอกาสเติบโตไปได้ดี นะครับสำหรับตัวของ BUSALPHA นะครับ เดี๋ยวเรา จะพาไปดูกองทุนตัวแม่กันนะครับ ว่ากองทุนของ เจ พี Morgan ที่เขาไปลงทุนเนี่ย ผลประกอบการเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของตัวกองทุนตัวแม่นะครับที่ BUSALPHA เอาไปลงนะครับ จะเป็นของ เจ พี Morgan Fund ยู เอส Growth Fund นะครับ จะเป็นของ Class I นะครับ อันดับแรกที่เราอยากให้ดูนะครับในดูในเรื่องของตัว performance ที่ผ่านมานะครับ เมื่อเทียบกับตัวที่เป็น benchmark นะครับ จะเป็น benchmark จะเป็น Russell พัน Growth นะครับ Index ที่เขาเอามาเทียบกัน เราจะเห็นนะครับว่า ตัวของ กองทุนเองนะครับ ก็จะมี โอกาสการเติบโตที่ค่อนข้างดีนะครับ ในบางปีนะครับที่ชนะ ตัวดัชนีชี้วัดนะครับ แล้วก็ในบางปีอาจจะแพ้บ้างนะครับ แต่ถือว่ามองในภาพใหญ่ละกันภาพกว้างๆละกันนะครับ ตัวการลงทุนในกลุ่มของเทคโนโลยีก็ถือว่ายังมีเทรนที่น่าสนใจ ตัวกองทุนนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งกองที่ที่ดูดีนะครับสำหรับตัว เจ พี Morgan และก็ผู้บริหารงาน หรือว่า กฎนักกลยุทธ์ของ เจ พี Morgan ก็ถือว่ามีประสบการณ์ค่อนข้างดีในการลงทุนในกลุ่มของพวกนี้นะครับ มีผู้เชี่ยวชาญที่ค่อนข้างเยอะก็ถือว่ายังดูน่าสนใจนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างตัวของ เจ พี Morgan เนี่ยได้ ห้า ดาวจาก Morningstar ด้วยนะครับ แล้วเราก็จะไปดูอีกนะครับ เมื่อเมื่อเห็นนะครับ ตัวที่เป็นอัปเดต real time เนาะของตัว Fund Fact Sheet ที่เป็นของ เจ พี Morgan นะครับ หลักๆหลักๆไปก็อย่างอธิบายไปตอนกลางคลิปนะครับ ก็ เป็นกลุ่มหุ้นที่เพื่อนๆน่าจะเคยได้ยินชื่อ แล้วก็อยู่ใน list ที่น่าสนใจนะครับ และอนาคตในการเติบโตข้างหน้าก็ถือว่า ยังเป็น อะไรที่ คงจะมีผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆออกมา หรือระบบใหม่ๆออกมารองรับการเติบโตเทคโนโลยีในอนาคตนะครับ ซึ่งกลุ่มพวกนี้ก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ที่น่าสนใจ มากพอสมควรนะครับ ยังถือว่าเป็นกองทุนใหม่หนึ่งกอง เป็นกองทุนน้องใหม่หนึ่งกองนะครับ ที่ที่ผมมองว่ายัง เป็นกองทุนที่ลงทุนได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากลงทุนในช่วงของ ไอ พี โอ ก็ลงทุนได้นะครับ หรืออาจจะรอหนังสือชี้ชวนที่น่าจะออกมาในในวีคหน้า ฉบับเต็มก็อาจจะอ่านอ่านอ่าน เอามาอ่านรีวิวกันอีกรอบหนึ่ง ซึ่งก็อาจจะไม่ไม่หนีไปจากที่ผมรีวิวให้ฟังคร่าวๆก่อนนะครับ จะหนีหนีออกไปไม่เยอะนะครับ การซื้อขายขั้นต่ำขั้นต่ำยังไงเท่าไหร่ก็รอดูตัว Fund Fact Sheet ตัวเต็มที่ที่ออกมาละกันนะครับ ถือว่ากองทุนตัวนี้ก็ถือว่าเป็นกองทุนที่น่าสนใจหนึ่งกองนะครับรองจากตัว B Innovation ของตัวค่าย บี บี แอล ที่สร้างผลตอบแทนได้ดีนะครับ เราหวังว่ากองทุนตัวนี้น่าจะสร้างผลตอบแทนได้ดีในอนาคต เพื่อแข่งกับ B Innovation ของตัวบัวหลวงได้เหมือนกันนะครับสำหรับกองนี้ก็ถือว่าเป็นกองทุนที่น่าสนใจและน่าไฮไลท์นะครับ เราไม่ได้ชี้แนะในการซื้อนะครับ แต่แค่เราอธิบายในเรื่องของมุมมองในอนาคตให้เห็นว่ากลุ่มที่เขาเอาไปลงทุน น่าจะมีโอกาสเติบโตได้ดีในอนาคตนะครับ วันนี้นะครับจบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวกองทุนน้องใหม่ของค่าย บี บี แอล เอ เอ็ม นะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ เราจะมารีวิวกองทุนของค่ายไหนนะครับ หรืออาจจะมาชวนคุย เพื่อนๆลงทุนใน อุตสาหกรรมอะไรหรือ คุยเรื่องของการเงินในด้านไหนเนี่ยครับฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นที่ถูกใจนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe ท่อง ทางช่องทางเพจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ